ลืม ลืมกด เยอะแล้วออกเลย <laughs> ลืมกดถ่ายทอดสด กาปีสี่ห้าส่วนผ้าป้ายส้มในตำนาน ยืนหนึ่ง ยืนหนึ่งมากเรื่องนี้ หรือว่าใครอยากจะมายืนด้วยก็ได้นะคะ ไม่ ไม่หวง <laughs> โอ้ย ดูความสดเด้อพี่เด้อ
ไม่ใหม่
โอ้ย อะไรนี
ป้ายห่นัง ไอ้นี่ไงเหมือนโปโลอ่ะ
โอ้ยโคตรใหม่เลย ป้ายส้มก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ฮ่าไง เออ สองพันเก้าร้อย ราคาเดิมไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ งานสี่ห้าส่วนผ้า จริงๆ นี่บอกเลยยืนหนึ่งคือยืนหนึ่ง ยืนคนเดียว หรือใครอยากจะมายืนเคียงข้างก็ได้นะคะ
ใหม่มากดู
มาจัดไปเลย สองพันเก้าร้อย บาทลงใหม่ๆ ราคาเดิม สวยเหมือนเดิม
แล้วคือยี่ห้อเขาดีมากอ่ะแบบ ซื้อในห้างนี่แพงมาก
บอกเลยนะคะ สี่ห้าส่วนห้าเราจะขายแค่สามป้าย ที่เราคัดเราเลือกบริษัทที่ดีที่สุดมาให้ลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ มีป้ายส้ม ป้ายแพนด้า ป้ายจิงโจ้สามป้ายมี เอฟ ซี ทุกป้ายนะคะ ขายมาสองปีแล้วสามป้ายนี้ ขายดิบขายดีกันทุกคนเลย
นี่ ใหม่มาก
คือว่าอะไรรู้ไหมพี่ ป้ายไหนที่ลูกค้าซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้อซ้ำมาซื้อทุกวันน่ะ คือว่ามันดี งานมันดีลูกค้าเลยซื้อเยอะ เนี่ยมันก็จะมีเปื้อนแบบนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วแต่บางตัว ตีไปสิบเปอร์เซ็นต์
ใหม่จิบ
กระสอบ สี่สิบห้า โลนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวบวกลบ ขายดีมาก ด็อกเกอร์
เอมี่เราจะถ่ายรูป ถ่ายรูป ทีมเหมอคิดถึงอะไร
คิดถึงแฟน นี่ตัวนี้เป็นปักปักใครรับรีวิวใครส่งฟรีกระสอบใหม่ค่าส่งปลายทางนะคะ
ลงเมื่อวานนะ ใครได้ดูไลฟ์
เออ ดูอยู่แล้วแหละ เอฟ ซี เราเยอะ ใครๆก็อยากจะดู ลีค่ะ
เมื่อกี้ลูกค้ามาซื้อสเวตเตอร์ฮูดบอกดูมานานแล้ว
นะ
ดูมาตั้งนานแล้วนะ
เลยตัดสินใจ
เออ
เนี่ยละไซส์ดีนะ รุ่นนี้นะ ไซส์ดีนะ
ดูไปเรื่อยๆแล้วนี่
ไซส์ประมาณสามสิบถึงสามสิบหก บวกลบนะคะ ไซส์กำลังดีกลางๆ เหมาะกับแม่บ้าน พนักงานออฟฟิศ
งานน่ารักอ่ะ ใหม่มาก
น่าใครขยันเอาไปรีดเนาะ
อืม
โคตรเลิศนะ ขายแปดสิบบาทก็รวยแล้วนะ ต้นทุนประมาณยี่สิบนิดๆ
ขนาดไม่รีดลูกค้าเขายังขายกันได้เลย
อืมหกสิบ
มันใหม่ไง ลี
หกสิบแปดสิบได้เลย ใครมีความสามารถขายร้อยหนึ่งได้ ผ้าค่อนข้างดีนะ ขายขายง่ายขายสบายอะ่ะ
โอ้โห ป้ายยังอยู่
ม่วง ม่วงพาสเทล
ดูตัวนี้สวยมากจ้ะ ว้าว
อุ้ย เห็นว่าบางตัวไปแยกทำราคาได้
ดูดิ
แต่ส่วนใหญ่มันเป็นสีคุมโทน มันมันมันขายง่ายอยู่แล้วคุณพี่ เนี่ย อย่างเงี้ยเรียกสีคุมโทนนะ แบบเท่ๆนะ น่ามีกระเป๋า เนี่ยมันจะดูเท่ๆเนี่ย เท่ๆเห็นปะ สองพันเก้าเองนะคะ เนี่ยดูดิ ป้ายห้อยเยอะมากแล้วคือแบบใหม่มาก เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียก็น้อยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ถึงไม่ถึงไม่รู้ อาจจะไม่ถึงแต่พูดเผื่อไว้ ใครขายเสื้อผ้ามือสองเริ่มมือใหม่นะ ช่วงนี้ขายเยอะ เพราะว่าอะไรคนโดนจ้างออกจากงานเยอะมากนะคะช่วงนี้ แล้วก็คนที่แบบไม่รู้จะทำอะไรก็ขายเสื้อผ้าเนาะ เพราะว่ามันไม่เน่าไม่เสียอะพี่ ไปห้อยแกไม่เน่าไม่เสียนะ ขายร่ำรวยกันมาเยอะแล้วนะ
ตัวนี้แบบเป็นปักน่ารักดี
แต่ต้องรู้จักเอาไปแยกนะ แยกทำราคานะคะ น่ารักเยอะเนาะ เนี่ยน่ารักเยอะมาก บางตัวมันเหมือนเปื้อนฝุ่นก็เอาไปซักเอานะคะ ใครสนใจนะอยากขายอยากมีรายได้เสริมนะคะ สั่งได้เลย
งานขายดีเลยตอนนี้
Hot item <laughs> เป็นอะไรอีกวะ เสียงกู
ขาวก็ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยดูดิ
อุ๊ยมันมองนกแล้ว จะกินนกแน่เลยนี่
วิ่งทันปะล่ะ อุ้ย
เป็นไงทันปะ
อักล่า ลีอีกแล้วจ้า เฮ้ย มีแบรนด์นะ เห็นนางอย่างนี้นางมีแบรนด์นะจ๊ะ
เป็นไง เป็นไง ดูลูกสาว หมอบ สายหมอบ ที่บ้านเรียกสายหมอบ อันน่ะ อันน่ะ หลบหลังก่อน หลบมิดนะ สีเดียวกางเกงเลย โอ้ย ไปห้อยอีกแล้ว
ตัวนี้น่ารัก มันเป็นทอม
พี่เอแยกเลยแยกขาย โอ้ยดูมันหมอบ เนี่ยเท่ๆเลยดูป้ายห้อยอีกแล้วคุณพี่ คอมเมนต์ไม่ขึ้นปะวะ มีโทรศัพท์มาปะ
ไม่ได้มาชาร์จแบต
เจนนะโทรศัพท์มาปะ ดูคอมเมนต์ขึ้นปะ โกดังผ้าสายสองนะคะมีสาขาเดียวนะคุณพี่ ขายดีมากจริงๆงานเนี้ย ขายมาแปดหมื่นลูกแล้ว
สวยและใหม่มากผ้าดีมาก
มีปะ ไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลยวันนี้ กดแปด ไหนพี่เจลองกดมาดูดิเลขหนึ่งอะ
ขาวจั๊วะดูดิ
ไม่ขึ้นอ๋อขึ้นแล้ว <laughs> อะไรคือไม่มีใครอยากคุยกับฉันเลยวันนี้ ซี เค ค่ะตัวนี้ ไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์นี้
ตัวนี้ก็สวยเนี่ยลายแบบเนี้ย โหผ้าดีขนาดนี้ใหม่ขนาดนี้นะคะ บอกเลย คุ้มมาก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ดูดิลายสก๊อตน่ารักมากเลย
เออลายสก๊อต แยกเออแยก
Dockers ก็มีขาวจั๊วะดูดิ
แยกสีแยกลายแยกคุมโทน
สีขาวใสสะอาดเลย สีดำก็ดำสนิทเลยนะคะ ไม่ซีดนะ
<laughs> ไม่ซีดไม่ซีด
งานดี
ไม่ดีไม่ดีไม่ขายนี่แก๊ป มีแบรนด์ให้ลุ้นทุกกระสอบนะพี่
ดูจังไง ดูดิ สีสดใหม่มากนะคะ
ไหนสีสดมาก
ลีอีกแล้วลีก็หลายตัวแล้วนะบางคนขายลีทำราคาได้
ใช่ ลูกค้าไปแยกขายนะคะ ขายได้เป็นแสนมาแล้วนะ อันนี้เรื่องจริงนะ ซี เค แล้ว อันนี้แถมเข็มขัดมาด้วยตัวนี้
ตัวนี้เป็นปักดาวน่ารักมากนะคะขาวจั๊วเลย สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะใครสนใจรีบทักมาเลย
ขาวเหมือนมุกเลยอะ
ค่ะ
เหมือนผิวมุกเลย ผิวมุกก็ขาวแบบนี้ค่ะ
ผิวฉันสีน้ำผึ้ง ป้ายห้อย
<laughs>
น้ำผึ้งเดือนแปดรู้จักไหม
เดือนแปดด้วยนะ ไม่ให้เธอธรรมดานะ เพิ่งเดือนแปดนะคะ
มันมาก่อนเดือนเก้าไงมันก็เลย
ก็เลยไหม้หน่อย
เออเตรียมนิดนึง
ป้ายห้อยอีกแล้ว
ดูดิใหม่จริงนะคะ ไม่ใหม่ไม่กล้าให้ดูขนาดนี้
ให้ดูหมดแล้วนี่ ไม่มีอะไรให้ดูแล้วนะลีค่ะ
ลีอีกแล้วเฮ้ย งานดีมาก ดูสีดิชมพูตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ โอ้ยตัวนี้น่ารักมากเลยดูปลายขา
บางคนไปแยกทำราคานะ แม่เรียกทั้งวัน
ใหม่อีกแล้วใหม่กริบเลยนะคะ สองพันเก้าร้อย พี่ลูกรีวิวยังว่างอยู่นะ
รีวิวส่งฟรีด้วย จัดไปดูความใหม่ค่ะ ห้อยขนาดนี้นะ ดูสติกเกอร์ยังอยู่อยู่เลย ไม่ลดไม่ขายจริงๆ ไม่ขายให้เสียชื่อ แปดร้อยแปดสิบเก้า ปีที่ผ่านมานะคะ
สองพันเก้าร้อย จะเอารีวิวรับพิมพ์รับรีวิวมาได้เลยใครจะเอา
สาอะไรวะเนี่ย โอ้โห ขาวจัง
ได้ทุกตัวเพราะว่าเราเปิดให้ดูตั้งแต่ตัวแรกจนตัวสุดท้ายอยู่แล้วนะจ๊ะ
สไตล์เราจะเป็นอย่างนี้ รับรีวิวได้เลยค่ะ อุ๊ย เอ้ย พอจะแย่งกันนะ เห็นไหม พี่วิทยา พี่วิทยาได้ก่อนนะ พี่อมรพักเอาลูกใหม่ไป ไปไหนมานี่
ดู
เพิ่งพิมพ์มา พี่อมรพัก
ลงใหม่พี่มอนพักลงเมื่อวาน
เพิ่งลงเมื่อวานจริงๆ ดูมีปักๆด้วย
ลงปุ๊บเมื่อวานลูกค้าประจำที่เขาขายงานเนี้ยก็มาเปิดเลย นะ ลูกค้าประจำไง
เบอร์มีไหมจะโทรไปคุยก่อน ไปห้อยอีกแล้ว
เขาว่าถ้าลูกค้าถามอะไรเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อย Dockers
ไอ้เบนลืมเอานี่ไปปะวะ
ไม่มีจะสว่างสองลูก อยู่ในห้องอยู่บนโต๊ะ
ดูความขาวดิ
ลี
ข้อความไปไม่เห็นหรือคะไม่เห็นเลยพี่ พี่วามรทักบอกเพิ่งว่าง
อืมขาวจั๊ว
จริงๆคือข้อความมันไม่เด้ง พี่พี่สาวดำลำพันธ์เอ้ยเดี๋ยวใครดูให้อุ้ยโทรศัพท์ไม่ได้เอามามึงพูดไปก่อนเดี๋ยวกูไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงก่อน
ลงใหม่นะเพิ่งลงเมื่อวานนะคะลงเยอะด้วยรอบเนี้ยลูกค้าประจำมาเปิดเขาบอกสวยใหม่เลยนะคะรอบนี้ สวยทุกรอบแหละ นะการันตีจากลูกค้า ลูกค้าที่ขายอยู่ประจำประจำอ่ะพี่เขาจะรู้ เนี่ย ใหม่มากนะคะสวยเลย ป้ายเนี้ยขายมาหลายปีแล้วทุกคนรู้ มากี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยพอแต่รอบนี้ของเพิ่งลงเมื่อวาน ใครดูไลฟ์สดลงของจะเห็นอยู่แล้วเพราะว่าเราแจ้งเลยว่าสี่ห้าส่วนผ้าส้มมา พี่อมรพักรับสองลูกได้เลยคุณพี่ทักแชทมาเลยจ้า อยู่สายสองใช่ค่ะโกดังอยู่สายสองค่ะ มีสาขาเดียวเลยเด้อ
กระสอบสี่สิบห้าโลค่ะพี่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบ โอ้ยพี่สาวดำลำพันมันมองไม่เห็นแชทเลยนี่
ไหนอะ
เขาทักมาหลังไมค์ไง เดี๋ยวดูก่อน
โอ้โหใหม่มาก ใหม่จริงๆ
บอกแล้วป้ายส้มในตำนานใหม่อยู่แล้วนะจ๊ะ
โอ้ยตัวนี้ดู ดูชายขาเขาน่ารักมาก
โอ้โหแดงเถือก
แดงสด
แดงแรงฤทธิ์กางเกงไม่แดงแรงไม่มีเดิน
เนี่ยดูดิใหม่มาก ไม่ต้องกลัวมีให้เยอะ มีสต็อกเยอะ ขาวจั๊วะ ดู
ลูกค้าแบบบางคนเขารับหลังไมค์ไงแล้วเรามองไม่เห็นน่ะ
ว้าว ตัวนี้ทอมมี่ไม่เคยเจอ ไม่เคยได้มาเลย ป้ายหนังแล้วดู
อุ้ย วินเทจ
ทอมมี่ ห้าส่วนไม่เคยได้เลยนะ
วินเท จบอกแล้วเนี่ยล็อตใหม่ลงรอบนี้สวยมาก แต่ว่าสวยสวยน้อยกว่าคนขายนิดนึงนะคะ
ดูดิเนี่ยปักเงี้ย ตัวไหนปัก ก็เอาไปแยกทำราคาได้นะคะ
เพลงเศร้ามาอีกแล้ว ร้องไห้ ร้องไห้ก่อนนะเพลงเศร้า ใครเปิดเพลงแถวนี้วะ เออ ต้องอร่อยสิมุก คอตอน
ดอกไม้จันทร์
ไม้จันทำไมวะ
แก๊ป
เสียดายเวลาดีๆที่ผ่านมาด้วยกัน เออเขาพูดแบบเด้ไม่ใช่ดอกไม้จันทร์
วาเลนไทน์ปีนี้
เขามีดอกกุหลาบช่อใหญ่ต่างหาก
ตัวนี้สวยมาก
โอ๊ ยไอ้มุกเป็นไรวะมองบน
อะไรอ่ะ
ป้ายส้มในตำนานไม่มีใครไม่รู้จักนะคะขายมาแปดร้อยปีแล้วพี่ปีนี้ สวยมากป้ายนี้นะคะใครไม่เคยลองลองเลยแล้วจะติดใจนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า